นะครับ
ทำไมไงอ่ะ
ทำเป็นร่างไหม
เย้
ไหนลูกอ่า
ดำลอยดำลอย
อะไรคือดำลอย ได้ค่ะ
ต่ำๆเออ
โอ้
อือหือ
แค่ดินเลย
โอ้โห จัดดีๆ
เหรอ
ใช่ครับ
ทริปนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ วันนี้เราตั้งใจจะไปนั่งแพชมธรรมชาติริมสองฝั่งคลองแบบชิลๆกัน แต่ก่อนจะไปถึงที่นั่น เราจะแวะหาอะไรทานเป็นมื้อเที่ยงกันก่อน ที่ที่เราจะแวะนั่นก็คือ ตลาดบ้านสวนณคลองตาจ่า
มีกลิ่นปลาหน่อยนะคะคุณพอดีเมื่อวานทำโครงการปลาหมอกควันดำกันค่ะเชิญค่ะพอดีแม่ค้าเขาเปิดปิดแล้ว
อ๋อ ตลาดเปิดใช่ไหมคะเนี่ยวันนี้
เปิดแล้วค่ะ พอดีวันนี้หามา
อ๋อ
นี่อ่ะ แต่แม่ค้า
ค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
ที่นี่เป็นตลาดเล็กๆที่ชาวบ้านในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุ ได้นำอาหารคาวหวาน นำผลผลิตจากการเพาะปลูกพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรออกมาจำหน่ายในราคาชาวบ้าน เช่นฟักแก่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักบุ้งมัดโตๆกรัมละ สิบ บาท กะหรี่ปั๊บ สี่ตัว สิบ บาท ขนมเบื้องยวน สามสิบบาทเอาเป็นว่าถือเงินมา
เท่าไหร่นะ อันนี้อะไรนะ
หนึ่งร้อย บาทได้อิ่มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ขนม
ขนาดวันนี้ที่เรามากันมีร้านหยุดไปหลายร้าน ยังได้ของกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ นอกจากจะเดินเลือกซื้ออาหารและพืชผักผลไม้ที่วางแผง
น่าจะฝนตก
ใช
ขายแล้ว
่
คือ
บริเวณท้ายตลาดเรายังสามารถซื้อผักโดยเดินไปเก็บผักสดๆจากแปลง
โอ้มีต้นอะไรบ้าง
แล้วนำไปชั่งกิโลได้ด้วย
ดึงราก
โอ้
โอ
โห้ได้แล้วโชว์โชว์มา
เอาไปจ่ายเงินเนี่ยโอ้
อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรคืออะไร
ผักบุ้ง
ไม่ใช่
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 ขึ้นใช่
ขึ้นช่าย
อ่ะอีก
นี่
ต้นอ้วนดีจัง
ไหนวันนี้นี่
ดูเดิน ต่ำๆเออ
โอ้
อือหือ
แค่ดินเลย
โอ้โห
ขุดไป
เขาเรียกอะไรนะ
ขึ้นช่าย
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 เขา กินไหม ที่สามของ
เพราะว่าอีตอนไปประกวดอะมันเหี่ยวมันไม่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 
ไม่โตแบบนี้
ถ้าแบบนี้นะได้ที่หนึ่งแน่เลยอะ
อืม
เสียดาย
ยาวๆ
นี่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 
เต็มเลย
นี่นี่นี่เม็ดยาวใช่ครับ
เหรอ
เออนั่นแหละเก่ง
โอ้ยตัดผิด อันแหละ
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
นิดนึงพอแล้ว
เหลือยาว
อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะนั่นแหละนั่นแหละแก
อร่อยแล้วจะขับกลับมาไม่ทัน
<laughs> เอาอีกอันนึง นี่ว่าผมป้าอยากได้อันเนี้ยโตโต
นะ
เนี่ยนั่นน่ะ เดี๋ยวนะตัดดีๆนะ
เหรอ
ใช่ครับ นั่นแหละ โอเค
โอเค
พอแล้วอ้าวโอเคครับพอแล้วครับ
ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวสมุทรสงคราม ลองแวะมาอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านที่นี่กันได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุในชุมชนกัน แม่ค้าพูดคุยต้อนรับกันดีมากๆ นอกจากเดินเที่ยวตลาดชุมชนแล้ว ที่นี่ยังมีวิสาหกิจชุมชนเกษตรวิถีใหม่ร่วมใจพัฒนาบ้านคลองตาจ่ามีฐานกิจกรรมให้ผู้สนใจได้เข้าร่วมเรียนรู้ มีทั้งเรียนรู้การทำขนมไทย เรียนรู้การทำเกษตร เรียนรู้และเที่ยวชมสวนมะพร้าวในชุมชน ซึ่งถ้ามีโอกาสพวกเราจะลองไปทำกิจกรรมที่นี่กันสักครั้ง สำหรับใครที่สนใจจะแวะมาตลาดบ้านสวนณคลองตาจ่า ตลาดจะเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ เวลา เก้าโมงถึงบ่ายสอง ก่อนเข้าไปลองเช็คทางหน้าเพจ Facebook ของทางตลาดดูก่อนได้นะคะ ว่าสัปดาห์ไหนตลาดจะหยุด หรือมีจัดกิจกรรมอะไรคึกคักเป็นพิเศษไหม ร้านค้าจะได้ไม่เงียบเหงาเกินไปแบบที่เราไปกันวันนี้ ออกจากตลาดบ้านสวนณคลองตาจ่าแล้วขับรถต่อไปอีกแค่ครึ่งชั่วโมง เราก็จะถึงจุดลงแพ ซึ่งอยู่ที่ร้านข้าวใหม่ปลามัน โดยสามารถนำรถมาจอดที่ร้านได้เลย กิจกรรมถ่อแพล่องไปตามคลองผีหลอกนี้ ให้บริการโดยกลุ่มสวัสดิการชุมชนตำบลแพรกหนามแดงซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณปัญญาตกทอง
จุดลงแพ
เจ้าของร้านอาหารข้าวใหม่ปลามัน เพื่อที่จะช่วยชาวบ้านสร้างอาชีพและกระจายรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสได้เจอกับคุณปัญญา และได้ฟังเรื่องราวจุดเริ่มต้นของโครงการต่างๆที่นี่ด้วย
เราลงทุน
อ๋อเราลงทุน
เราให้ชุมชนเป็นเจ้าของ
อ๋อ
เราให้ที่จอดเราทำแพให้ทำให้ทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
เป็นการให้เบ็ดให้แหอวนเนี่ย
ครับ
เราออกทุนให้ทุกอย่าง
อืม
อืม
ก็เข้ามาทอเขาได้ค่าแรงไปกำไรเขากองทุนสวัสดิการชุมชนเพราะว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ได้ทุกเรื่อง
อ๋อ อืม
อืม
อืม แต่ก่อนคือลุงก็ปกติก็ให้กองทุนอยู่แล้ว ถูกไหมอืม
ใช่ฮะ ถ้าถ้าเราให้ไปเนี่ยปีหกเจ็ดหมื่นเนี่ยคนตายห้าคน
ครับ
ศพละหมื่นห้าข้าวสารกระสอบมันไม่พอ
อ่า
อา
นี่เราก็คิดว่าไม่ให้แล้วเอาเงินบอกมาสองแสนสามแสนเลยเอามาทำแพเลย
ทำแพเลย
เราทำเหมือนแล้วเราเหมือนซ่าให้ให้เบ็ดเนี่ยไม่ได้ให้ปลา
อ๋อ
อืม
ถ้าให้เงินเนี่ยเป็นการให้ปลา
ครับ อา
อันนี้คือชาวบ้านแถวนี้มาเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เสื้อเสื้อเราออกให้หมดอะ
อืม
อืม
สะพานครับ
สะพานเตี้ยเลยต้องบอกต้องนั่งแล้วเร็ว
แต่น้ำขึ้นเยอะๆนี้ตรงนี้ต้องแทบจะต้องนอนเลย
โอ้
ก็เลยตั้งชื่อสะพานนี้ก็สอสะพานนอน
สะพานนอน
กรุงเทพเขามีสะพานมอญแล้วเราก็เอา
อ๋อ
ยืมขอยืมมาใช้สะพานนอนไป
สะพานนอนเพราะน้ำขึ้นแล้วผ่านไม่ได้
รู้จักต้นตะตุ่มไหมครับ
ต้องเลยนะคะ
ต้นตะตุ่ม
กระส่ง
ตะตุ่ม
ตัดตุ่ม
ตะตุ่ม
ไม่รู้จักเลย
คือเป็นต้นที่อันตราย
อ๋อ
คือเหมือนกับไอ้ปูสแหมที่ทำส้มตำเนี่ย เขาไปเกาะต้นตะตุ่มเนี่ย
ค่ะ
แล้วยางก็จะติดติดกับขาเข้ามา
อ๋อ
แล้วไปเอาไปดองเนี่ย จะทำให้ท้องเสีย
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยเนี่ยต้นเนี่ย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 ต้นตะตุ่ม
อันนี้เหรอคะ
ครับ
โอ้
ถ้ายางยางเขานะครับ เอามาสักสองสามหยดเนี่ยมาใส่แกงเนี่ย เข้าโรงพยาบาล
โห
ท้องเสีย
ยางมีพิษมาก
ยางมีพิษอันตรายครับ
ปู
ระหว่าง
เพราะเพราะ
ใช่ไหม
ล่องแพคนถ่อแพก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับต้นไม้
ตัวนี้ก็มีส่วน
สัตว์น้ำ และคลองที่นี่ให้ฟังเรื่อยๆ และยังนำของเล่นจากธรรมชาติต่างๆ อย่างเช่นจิ๊กซอว์ป่าชายเลนจากลูกตะบูน
เดี๋ยว
มาให้พวกเราได้เล่นกันระหว่างล่องแพด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะมีเกมละเล่นเออเขาเขาเรียกจิ๊กซอว์ป่าชายเลน
จิ๊กซอว์ป่าชายเลน
เขาจะเอาไอ้ลูกลูกตะบูนเนี่ยครับ มีลูกตะบูนแล้วเขามาผ่า ผ่าครึ่งพอผ่าครึ่งแล้วแกะออกข้างในจะเหมือนสมองลิง
อ๋อ
แล้วพอพอแงะออกมาแล้วให้ต่อเป็นเกมละเล่นของ
โอ้ ของที่นี่ดีเลย
พื้นถิ่นครับ
ใช่มันเอาท่อเราไปแช่น้ำ
แข็งใช่ไหม คุณลุงระวังหัว เฮ้ย ไหวไหม
อะไร มัวแต่นั่งผ่าไม่มอง
ลืมดู
โดนสะพานเลย โดนไหมไม่ไม่โดนหรอกครับ
มาดูข้างหน้าให้ด้วยนะ
ไม่มีสะพานแล้วครับ
อ๋อไม่มีแล้ว แต่มันกินได้ไหมคะเนี่ยลูกนี้
เขาเอาไป เอาไป ไป ย้อมผ้าได้ครับ
อ๋อย้อมผ้า ได้เป็นสีอะไรอะคะ
เป็นสีพวกสีน้ำเงินน้ำเงิน
อ้าวเหรอ
ว้าเนี่ย
ว้าว โอ้เป็นชิ้นส่วนอย่างนี้เลย
ครับ
ตกใจ โอ้อ๋อแล้วก็มาต่อต่อกัน
จะมาต่อกัน มันก็จะต่อยากเหมือนกัน
แปลกดีนะ
นะ
ซึ่งแต่ละลูกก็ชิ้นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเนี่ยครับ
อ๋อ
อ่าลูก
ได้ของเล่นเลยพ่อกุ๊กพ่อกุ๊กครับ นี่ลูกตะบูนต่อเป็นจิ๊กซอว์ได้พ่อกุ๊กชอบแน่เลย
อ่าลองดูมานั่งครับนั่งนะ
ลองต่อดู
อ่า ลุงลุงจะ
ต่อดู
ลุงจะเอาออกสองชิ้น
อ่าพ่อกรุบลองต่อกลับเข้าไปสิ
อ่า สองชิ้นอ่าสามชิ้นอ่ะลูกต่อเข้าไป
ต่อให้มันเหมือนเดิมให้มันสมบูรณ์
ต่อให้เหมือนเดิม เนี่ยต่อให้เหมือนเดิมได้ไหมครับ
อ่ะลองดูสิ
เฮ้เฮ้
อ่าลองดูต่อต่อไปในนี้
ลูกต่อเข้าไปในลูกต่อเข้าไปในลูก เสียบไปในลูกอ่ะ
จ้า
นี่นี่ลุงต่อให้ชิ้นหนึ่งนี่
นี่ลุงลุงต่อให้ชิ้นนึงแล้วอ่ะที่เหลือลองไปดูสิ
นี่ นี่ลุงต่อนี่จึ๊บอ่าชิ้นหนึ่งแล้ว อ่าลูกประกบให้ได้อีกชิ้นหนึ่ง ตกทางไหนดีเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่า
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
ต้องลุงต้องช่วยเปล่าเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย นี่
เอ้ย ได้ไหมนะ
เหลืออีกลูกเดียว
อา
อ่ะลองดูล่องดูใกล้แล้ว อุ๊ยอุ๊ย
อ่า
เก่งเย้
โอ้ย แล้วก็
เก่งมากโอ้เอากลับไปเล่นไหม
ประกบ
เอากลับเอา
ได้เลย
มันเสียไหมคะเนี่ย
ไม่ก็ไว้นานๆก็เสีย
อ๋อ
จะไม่แบบเหมือนแม่ธรรมดาจะแห้งไป
ค่ะ
เอาไปเล่นได้ครับ โอ้ผีหลอก
ดอกอ่านว่ายังไง
คือ เคยรู้จักไอ้เรือหาปลาชนิดหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะหาปลาตอนกลางคืน
อ๋อ
ไอ้เรือลำนั้นน่ะเขาจะทาท้องสีขาวข้างหนึ่งเขาจะเป็นอวน ข้างนึงจะเป็นไม้
อ๋อ
กลางคืนคืนเนี่ยเขาจะมาที่เนี่ยแหละเขาข้างไม้เขาก็จะตี พอตีปุ๊บไอ้พวกปลาเนี่ยมันจะตกใจ
อ๋อ
พอตกใจมันก็กระโดดเข้าหาของสีขาว
เนื้อเหรอเนี่ยเนื้อ
พอกระโดดมาติดอวนแล้วก็เรื่องลงลงเรือก็เลยเรือลำนั้นก็เรือเรียกเรือผีหลอกเหมือนเรือเรือหลอกปลาครับแล้วก็ประวัติที่นี่ก็มีเอเหมือนกับว่าน้องวรนุชเนี่ยเขาอยู่บนต้นไม้ตัวเขาใหญ่มาก
อ๋อ ค่ะ
พวกเพื่อเรือหาปลาเนี่ยเขามาพอหาปลาเนี่ยมันตกใจมันโดดน้ำตูมโดดน้ำตูมเสร็จมันก็หายไปเลย
อ๋อ
พอหายไปเขานึกว่าบางคนจิตอ่อนนึกว่าผีอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
คนถ่อแพจะพาเราไปยังจุดพักนักล่องแพ ให้พวกเราได้แวะทำกิจกรรม และทานขนมพื้นถิ่น จากใจลอยแก้วหวานๆเย็นๆชื่นใจ
ลูกจากป
ได้ลองผ่าและชิมลูกจากสดๆ
ตอกลงเลย
ตอกลงเลยนะ
ตอกเลยครับ
ต้องตอกทีเดียวหรือตอกหลายๆทีก็ได้
หลายทีก็ได้ครับ
อืมแข็งไหมปะ
แข็ง
กดอีกครับกดให้สุดเลยครับ
เอากบระวัง กระเด็น
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ยังถือว่าอ่อนแต่แต่ทานได้
อ่อนใช่ไหม อ๋อ
อืม
อ่อนเนื้อก็จะนิ่มๆกว่าไหม
ครับ
ลองชิมซิปะ
ขอลองชิมหน่อย
อุ้ย
อ๋อแบบอ่อน
แต่เนื้อจะหวานแค่อ่อนเนื้อจะหวาน
ยังไงลูก เว้ย
เป็นไงครับอร่อยไหม
อะไรเยอะ
อ่า
ได้ได้ นั่นนะนั่น
อันนี้อ่ะนี่ลูก
มามานี่ก่อนแล้ว
นี่ลูกนี่
เอากบมาลุงให้เลย
นี่
ขึ้นไปเล่นของเล่นจากป่าชายเลน อย่างเช่นลูกข่างจากลูกโพทะเล และจิ๊กซอว์ป่าชายเลนจากลูกตะบูน
อันนี้นี่อย่างนี้ลองดูลองดู อ่าเห็นไหมมาเก่งไหมเฮ้ย เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วนิดเดียว
แล้วต้นมันมีประโยชน์ไหม
ต้นมันก็ใช้เผาถ่านนะ
อ๋อใช้ไม้ตะบูน
ใช้เผาถ่านที่เขา ที่เขาส่งออกเข้ากรุงเทพอะไรนะ
ทำยังไงอ่ะ
ทำปิ้งย่างอะไรนะ
เย้
ไหนลูกอ่าได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเนี่ย
อ้าว ต่อไปอันต่อไปอันต่อไป
ดูซิดูซิใช่เปล่า
ต่อไป
ใช่เปล่า
เข้ามันเต็มเอาละนี่ได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาได้แล้วอ่า
เฮ้ย
อันต่อไป
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยลองดูลองดู
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ใช่ เอาได้แล้วได้แล้วอันต่อไป
เฮ้ย
เฮ้
อ่าอ่าเออ
เฮ้
ง่าย
ง่ายง่ายเอาเอาเอาง่ายง่ายเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่เออไม่เอาได้แล้วได้แล้วนี่ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
ผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่
ลุงผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ลูกอื่นต้องผิด
อะไร
ผิดหรือเปล่า
ลูกอื่นต้องผิด
ผิดหรือเปล่า
ไม่ไม่ปิดเพราะว่าลงล็อกดิ
เหรอ
มาดูสิ
ถ้าไม่ผิดต้องเข้าได้
จ้า
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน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 
จ้า
นี่ไง
ใช่
นี่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เอาใช่
เย้
ชมสาธิตวิธีการทอดแหและลองทำเอง
แป๊บนึง
นั่นไง
นั่นไงอะไร
นั่นไง
เว้ยนี่ไง โอ้ โห
อู้
ปลาอะไรอ่ะ
อู้
ปลากระพงมีต่างหาก
อุ้ยปลากระพงด้วย เรากบหลบนะ
เดี๋ยวโดนตัว
เบี่ยงแรงแรงเลยเหรอ
เหวี่ยงให้สุดแรงครับ
สุดแรงเลย
โลสักหนึ่งสองทีก่อน
อ๋ออย่างนี้อันนี้คือโลใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ทีสุดท้ายเหวี่ยงให้สุดแรง
ได้ปะ
ได้อยู่ครับแต่ไม่ค่อยบาน
ได้อยู่ อ๋อ เอ้ย
ก็คือปล่อยปล่อยไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆดึงเข้ามา นั่นแหละครับปล่อยให้แหเขารวบก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงเข้ามาดึงได้เลยครับค่อยๆดึง
คิดว่าได้ไหม
ไม่น่าจะได้
ถ้าได้เอาไปกินเอง
ถ้าได้คือเขาแห่จะสั่นสั่นๆเลย
อ๋อ
ก็คือจะรู้เลย
นิ่ง
มันจะสั่นตรงไหน
ก็คือดึงมาก็คือสั่นเลยครับ
อันนี้นิ่งมาก
ไม่มี
<laughs> โอเค ชิมขนมจากใบชะครามของเด็กนักเรียนในชุมชน
ชะครามนะคะมีที่ที่นี่ที่เดียวนะคะเขาว่า
ช่อชะคราม
ทอดชะครามค่ะ
อ๋อ นี่ กบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เอานี่ไป
<laughs>
เอานี่ไปนี่แค่นี้ก่อนทำตามพี่ก่อน
ห่อทุกด้านอะไร
นี่ห่อทุกด้านห่อเข้าไป ได้ไหม
เอาแหนบให้ขนานกับถ้วยค่ะ แล้วก็จีบเข้าไป
อ๋อจีบเข้าไป นี่
จีบแรงๆหน่อยค่ะ
นั่นแหละลูก
โอ้โห
ใกล้ถึงแล้ว
ใช่
แล้วก็สว่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ๋อ กี่ชั้นลูก สี่ สี่ชั้นใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ไง โอ
อ่า
้
โอเคขับวางไปเรื่อยๆลูก เอาวางลูก
นี่ของพี่สวยเลย ตอนนี้เนี่ยน้องกำลังอธิบายวิธีการเลือกปูที่สดและเนื้อแน่นให้เราด้วย เวลาไปซื้อที่ตลาดจะได้รู้วิธีเลือกปูที่ถูกต้อง
อืม เวลาเช็คเนื้อฮะ ให้กดป้องที่สองของเขานับจากข้างบน ลองกดได้ครับ ไม่เป็นไร
ห้องที่สอง
ใช่ฮะ
แล้วมันคือ
เนื้อ ถ้าเป็นเนื้อปูเนื้อฮะ ปูตัวผู้คือให้กดป้องที่สอง ถ้ากดแล้วแข็งกดไม่ยุบ เนื้อแน่นแน่นอน
อ๋อ
ถ้าเนื้อแน่นเนื้อเขาจะหวานนะ
อืม
แต่ถ้าเนื้อไม่แน่นเขาจะเรียกปูโพก เนื้อเขาจะไม่อร่อย
เอาเหรอ
จิ้มไหมลูก
ใช่ฮะ
อันนี้อันนี้
เอาไหมลองจิ้มดู
ลองจิ้มดูไหม เนี่ย
มันใช้กับปูม้าได้ด้วยไหมคะ
แข็งมากเลย
ตรงไหนลูกตรงนี้
เออใช้กับปูม้าได้ไหม
ตรงนี้เหรอครับ
ได้เหมือนกัน
ได้ฮะ
เอาประกบมา
อ๋อ
เออเออเพราะว่าปูม้าเวลาเราซื้อมันจะ
เอามือ จิ้มดู
แต่อย่าไปจิ้มเข้ากล้ามนะฮะ
กลับมาเนื้อลิ้น
เออ
ยังไม่แน่นเลย
แข็ง
แข็ง
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าตัวเมียล่ะคะ
ถ้าตัวเมียคือต้องแงะไข่
เหมือนกันไหมไม่เหมือน อุ้ย <laughs> อันนี้ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมียให้กดกลางตะปิ้งนะครับ
กลางตะปิ้งคือตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าฮะแข็ง
ไม่ตัวนี้ตัวนี้คือเขายังไม่ไข่
หรือว่าไง
มันก็เลยยังแข็งแข็งถ้าไข่แล้วคือ
โอ้ยเอฟไปแล้วลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยเดินเร็วด้วย โอ้ยชูมาเลย
โอ้ อ๋อมันสู้นะมันสู้นะกรุบอยู่ไกล มันสู้นะมันสู้นะมันสู้นะ
เดี๋ยวพี่เอฟจะสอนวิธีเก็บตัว
โดนโดนน่าจะโดนมาหลายรอบแล้วนะ
โดนค่ะ
ใช่ไหม
โดนเยอะครับ
โดนมาเยอะ
ใช่
บางทีเป็นไข้เลยอะ
โอ้
เพราะว่าถ้าเกิดโดนเขาหนีบเนี่ยมันแผลจะอักเสบ
มันเหมือนมีพิษ มันเหมือนมีพิษด้วยไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ นั่งพักและทำกิจกรรมกันครบแล้วเราจะล่องแพกลับ ระหว่างล่องกลับก็สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องตัวเปียก เพราะเมื่อขึ้นไปข้างบนจะมีห้องสำหรับอาบน้ำอยู่ค่ะ
ดำลอยดำลอย
อะไรคือดำลอย ล่องแพระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร รอบบริการล่องแพจะขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงเป็นหลัก เนื่องจากถ้าน้ำลงต่ำมากแพก็จะไม่สามารถล่องไปได้ หรือถ้าน้ำขึ้นสูงมากก็จะล่องแพลอดสะพานไม่ได้ ดังนั้นหากใครสนใจมาล่องแพที่นี่ สามารถเข้าไปเช็คตารางเวลาที่สามารถล่องแพและจองรอบบริการได้ที่หน้าเพจ Facebook คนถ่อแพ นั่งแพแลคลองชุมชนแพรกหนามแดงกันก่อนได้ค่ะ ทริปนี้สิ่งที่เราเสียดายที่สุดคงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ชิมอาหารในร้านข้าวใหม่ปลามัน เพราะกว่าจะล่องแพเสร็จก็เย็นแล้ว และเราต้องรีบไปที่อื่นกันต่อ ได้เดินเข้าไปดูภายในร้านคือภายในร้านสวยมาก โอกาสหน้าขับผ่านจังหวัดสมุทรสงครามต้องปักหมุดแวะไปชิมกันแน่นอน
งานปลาทูแม่กลองก็จัดหน้าหนาว
อืม
สมัยผมเกิดไม่มีน้ำชลประทานจะปลูกข้าวนาปีไม่มีนาปังก็ปลูกข้าวหน้าฝนแล้วเก็บเกี่ยวหน้าหนาวสังคมไทยนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาปู่ตายายายเรากินข้าวเรามีความสุขเพราะเราได้กินข้าวใหม่ที่มียางปลาหน้าหนาวที่มีมันที่สำคัญอากาศไม่ร้อน
ครับ อา
เพราะอากาศไม่ร้อนเกี่ยวข้องหนุ่มสาวแต่งงานถ้าแต่งหน้าร้อนเหงื่อไหลไข้ย้อยอยู่ร้อนนอนทุกข์ถ้าแต่งหน้าหนาวแล้วไม่มีแอร์ก็ยังอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ก็เลยเรียกว่าคู่ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
อืม
ฤดูข้าวใหม่ปลามันเป็นฤดูสมบูรณ์เพศที่สุด
อืม
คนจะแต่งตัวหล่อสวยช่วงนั้น แล้วก็สุนัขพันธุ์ไทยก็มีเพศสัมพันธ์ช่วงนั้น
อืมอืม
อืม
แล้วฤดูเนี้ยดอกไม้จะเบ่งบานผีเสื้อผึ้งจะมาตอมแล้วน้ำผึ้งเดือนห้าจึง ดีที่สุด
อ๋อ
มันเป็นสัมพันธ์กันเลย
อืม
อืม
เพราะมันมันเก็บเกี่ยวไอ้ตอนที่ดอกไม้ออกดอก
ครับ
ใช่ไหมมันเป็นฤดูสมบูรณ์เพศที่สุด
อืม
แม้เราก็คิดว่าลูกค้าอยู่กรุงเทพทานข้าวกรุงเทพก็ได้แต่มาทานข้าวร้านเราจะได้ความสุขหรือฤดูข้าวใหม่ปลามัน
อืม
อ่าเอเอสัมผัสลมเห็นน้ำเห็นปลาเห็นนกเห็นเรือไม้ไผ่เรือไม้ไผ่ใบจากเพราะคนเดี๋ยวนี้โหยหาอดีตและโหยหาอนาคตที่ดี
อืม
เราคิดแบบนั้น
อืม
อยากทำแพเนี่ยเราคิดว่าเราอยากทำห้องเรียนธรรมชาติสุดขอบฟ้าให้คนที่ขาดการเรียนรู้ธรรมชาติแต่โหยหาอดีตและอนาคตที่ดี เราคิดแบบนั้น
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ช่องเรื่องของกรุบกันด้วยนะครับ
มาดูกันว่าพวกเราจะพาไปที่ไหน และจะพาไปทำกิจกรรมอะไรรอชมกันนะคะ